เรามาทำความรู้จักกับ ITOCHU Corporation กันนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทการค้าที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด และเป็นที่รู้จักกับการดำเนินธุรกิจครอบคลุมหลายด้าน ตั้งแต่สินค้าอุปโภคบริโภค พลังงาน เทคโนโลยี จนถึงการผลิตและบริการ ซึ่ง ITOCHU นะครับมุ่งเน้นการเติบโตอย่างยั่งยืนและมีพันธมิตรทางธุรกิจทั่วโลก ทั้งนี้ ITOCHU ยังมีบทบาทสำคัญในการเชื่อมโยงเศรษฐกิจระหว่างประเทศ โดยเฉพาะภูมิภาคเอเชียและสหรัฐนะครับ ทำไม CP Group และ Berkshire Hathaway ซึ่งร่วมกันเป็นเจ้าของ ITOCHU คุณธนินท์ เจียรวนนท์นะครับ เจ้าของ CP Group มองว่าตัวบริษัท ITOCHU เป็นพันธมิตรที่เข้ากันได้อย่างลงตัว เนื่องจากทั้งสองบริษัทมีปรัชญาการดำเนินธุรกิจที่มุ่งเน้นการเติบโตระยะยาว และการสร้างความยั่งยืน ความคิดนี้สอดคล้องกับ Warren Buffett นะครับ ซึ่งเป็นประธาน Berkshire Hathaway ซึ่งมีชื่อเสียงในการลงทุนในบริษัทที่มั่นคงและมีศักยภาพในการสร้างมูลค่าในระยะยาว การร่วมมือระหว่าง CP และ Berkshire ใน ITOCHU นะครับ จึงเป็นพลังรวมของสองยักษ์ใหญ่ในแวดวงการลงทุนที่มีวิสัยทัศน์คล้ายคลึงกัน สิ่งสำคัญที่สุดในการลงทุนก็คือการหาโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนในระยะยาว ไม่ใช่เพียงแค่ผลกำไรในระยะสั้น คำพูดนี้เป็นคำพูดของ Warren Buffett นะครับ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความคิดของเขาที่มีมุมมองต่อ ITOCHU ซึ่งมีความมั่นคงและความสามารถเติบโตในอนาคต ส่วน CP Group ก็มองเห็นในคุณค่าของการร่วมมือกันกับ ITOCHU ในการขยายธุรกิจไปทั่วโลก โดยเฉพาะในแวดวงอุตสาหกรรมอาหารและเกษตรที่ทั้งสองบริษัทมีความเชี่ยวชาญ ทั้ง CP และ Berkshire มองเห็นถึงความเป็นไปได้ที่ ITOCHU จะเป็นผู้นำในหลายอุตสาหกรรม ทำให้การลงทุนในบริษัทนี้เป็นกลยุทธ์ที่ไม่เพียงแต่จะเสริมสร้างฐานธุรกิจ แต่ยังเป็นการสร้างคุณค่าให้แก่ผู้ถือหุ้นในระยะยาวอีกด้วย
บำรุงผิวที่คุณรักด้วยสวรรณาจาราเน่ Passion Shower Gel ที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของคุณให้กระจ่างใส ชุ่มชื่น มีชีวิตชีวา